สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้อยู่กันที่ YukiFix นะครับผม วันนี้นะครับผมมี สาม ข้อดีนะครับของการซ่อมแบบลอกกระจกมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของหน้าจอมีการแตกร้าวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับผมมันสามารถซ่อมแบบลอกกระจกได้นะครับแล้วข้อดีทั้งสามข้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม นี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของการซ่อมแบบลอกกระจกเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการซ่อมเฉพาะจุดนะครับอย่างเจ้าตัว เอ็กซ์ เอส Max ที่อยู่ในมือผมนะครับผมตัวนี้จะเห็นว่าตัวจอนะครับกับตัวกระจกเนี่ยมันแยกส่วนกันได้นะครับแต่โดยปกติแล้วมันจะวางอยู่ด้วยกันการซ่อมเฉพาะส่วนคืออะไรการซ่อมเฉพาะส่วนก็คือตัวกระจกที่มันแตกอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราไปที่ศูนย์เนี่ยศูนย์บอกว่ามันไม่มีการซ่อมแบบลอกกระจกนะครับศูนย์เขาจะจับเปลี่ยนให้เราทั้งชุดเลยนะครับแน่นอนราคามันจะสูงนะครับงั้นการซ่อมแบบลอกกระจกเนี่ยมันเป็นการซ่อมเฉพาะจุดนะครับแตกที่กระจกเราก็สามารถซ่อมที่กระจกได้นะครับงั้นแน่นอนนะการซ่อมเฉพาะจุดเนี่ยทำให้ราคาในการซ่อมเนี่ยนั้นประหยัดกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีข้อแรกเลยนะครับส่วนข้อที่สองนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยราคาประหยัดแล้วเนี่ยถ้าคุณภาพมันไม่ดีนะครับมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยใช้โทรศัพท์เครื่องละหลายหมื่นบาทนะครับถ้าเกิดซ่อมมาแล้วถูกก็จริงนะครับแต่คุณภาพไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าไปซ่อมใช่ไหมครับแต่ผมต้องบอกว่าข้อดีข้อที่สองของงานซ่อมแบบลอกกระจกก็คือเนื่องจากว่าตัวกระจกที่เราเปลี่ยนนะครับมันไม่ได้มีฟังก์ชันของการทำงานนั่นเองนะครับฟังก์ชันของการทำงานที่จอนะครับมีอะไรบ้างอ่ะแสดงภาพกับทัชสกรีนใช่ไหมครับงั้นไอ้สองฟังก์ชันนี้นะครับมันทำงานอยู่ที่จอชั้นนี้นั่นเองนะครับงั้นการซ่อมแบบลอกกระจกนะครับหรือการเปลี่ยนเฉพาะกระจกเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนจอของลูกค้าไปนั่นเองนะครับเพราะงั้นตัวจอภาพนะครับยังเป็นจอแท้ตัวเดิมนะครับที่ติดเครื่องมาแน่นอนนะครับเพราะงั้นลูกค้านะครับหรือท่านที่กำลังกังวลว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย character ของจอจะเปลี่ยนไปไหมหรือว่า touch screen มันจะช้าลงไหมหรือสะดุดไหมก็ต้องบอกว่าไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าตัวที่ถูกเปลี่ยนเนี่ยมีแค่กระจกเท่านั้นเองนะครับผมส่วนตัวภาพกับตัว touch เนี่ยยังอยู่ที่จอตัวเดิมของลูกค้านั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้อดีข้อที่สองเลยนะครับข้อที่สามนะครับผมเชื่อว่า คุณภาพด้วยราคาด้วยแต่ถ้าต้องล้างเครื่องทั้งหมดหรือข้อมูลเราหายไปนะครับโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่มากเพราะว่าบางคนมีติดต่องานใช่ไหมครับมีรายชื่อลูกค้ามี banking มีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับงั้นการซ่อมเฉพาะจุดนะครับมันเป็นการถอดแค่หน้าจอออกไปนะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยจะถูกวางไว้เฉยๆนะครับลูกค้าหลายๆท่านกังวลว่าต้องล้างเครื่องหรือเปล่าต้องทำอะไรกับเครื่องไหมข้อดีก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าเครื่องของลูกค้าจะถูกแกะออกมานะครับแล้วก็แค่หน้าจอเนี่ยไปซ่อมแซมเท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราได้หน้าจอที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการกลับมา install หรือนำมาประกอบกับเป็นเครื่องลูกค้าก็สามารถที่จะใช้เครื่องที่มีข้อมูลเดิมของท่านอยู่ได้เลยนะครับผมเพราะงั้นสามข้อดีนะครับประหยัดนะครับได้ใช้จอแท้ตัวเดิมนะครับแถมยังไม่ต้องล้างข้อมูลด้วยนะครับผมเชื่อว่าเป็นสามข้อดีที่ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาหน้าจอแตกอยู่นะครับผมโอเคครับถ้ารับทราบแล้วนะครับถ้าทราบแล้วนะครับว่าข้อดีมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยถ้าท่านอยากซ่อมนะครับก็ลองดูได้นะครับ YukiFix เองเนี่ยเรามีทั้งหมด สิบห้า สาขาแล้วนะครับกระจายกันอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับส่วนข้อมูลยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในท้ายคลิปด้วยนะครับผมลูกค้าก็สามารถที่จะ add add ไลน์ก็ได้นะครับหรือว่า inbox เข้ามาถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ